อ่ะค่อยๆไต่นะคะ ค่อยๆไต่นี่เห็นไหมคะสะพานมันจะ เอียงด้วยนะคะไปเลี้ยวขวาด้วยพอขึ้นสะพานเสร็จก็เลี้ยวขวา แล้วก็สะพานชันมีคอมีคอสะพานนะคะ ซึ่งมันต้องค่อยๆขึ้น ถ้าเราขึ้นแรงมันจะกระโดดนะคะ มันจะกระแทกคอสะพาน ค่อยๆลง วันนี้เรียนวันแรกเป็นเลยนะคะ เลี้ยวเป็นค่ะ ชะลอรีเริ่มได้ เบรกเป็น ดีขึ้นกว่าก่อนที่ครูจะมาสอน แล้วก็ทักษะก็ดีขึ้นนะคะเลี้ยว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 เบรกเออ ชะลอ เดี๋ยวให้ขึ้นดูอีกรอบนึงนะคะ ติดคอสะพานนะคะ ติดเนินติดคอสะพาน ทำยังไงถึงจะทำได้คะครู เลี้ยงคลัตช์ให้เป็นนะคะ เลี้ยวเป็นเลี้ยงคลัตช์เป็น มันถึงจะเลี้ยวขึ้นสะพานได้ เนี่ยก่อนหน้านี้พี่นกบอกว่าถ้าจะขับขึ้นสะพานนะไม่รู้นะกะไม่ถูกว่ารถมันจะชนคอสะพานไหมจะชนขอบสะพานไหมอะไรอย่างเงี้ย มันตรงทางไหม ครูก็ไม่ได้บอกอะไรครูก็บอกแค่ว่าเนี่ยเราต้องมองตรงกลางแต่สิ่งที่ครูสอนนะคืออะไร มองตรงกลางอ่าโอเคเอาจอให้ครูเหยียบเข้าสู่เหยียบเบรกปุ๊บ จ้าเปลี่ยนแค่หนึ่งก็คือมองตรงกลางสะพานวิ่งขึ้นไปให้เหมือนเราเลี้ยวเข้าซอยอะค่ะ ใจเย็นนะ ปล่อยเบรก เลี้ยงคลัตช์ไว้เลี้ยงคลัตช์ไว้ถ้าสั่นแปลว่า หรือแปลว่าเราอาจจะปล่อยคลัตช์เยอะไป ว่าสวยค่ะนี่สะพานแคบมากนะคะ จริงๆพี่นกรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็สวยนะคะขึ้นเองลงเลี้ยงคลัตช์สวยเลย เป็นเลยนะคะ เล่นมันเดียวก็เป็นเลย คราวนี้ถ้าเกิดพี่นกขับรถไปที่อื่นถ้าไม่มีครูไปจอดติดเนินติดคอสะพานก็คือไม่ต้องกลัวแล้วนะคะไปได้เพราะแถวนี้สะพานเยอะนะคะ เป็นคลองอ่ะคลองมันเยอะแม่น้ำเยอะคลองเยอะ จึ๊บ ครูอยู่แถวไหนอยู่นครชัยศรีนะคะ จังหวัดนครปฐมรับสอนนอกสถานที่นะคะ ไปได้ทุกจังหวัดค่ะถ้าจ้างไป ถ้าไกลมากปัญหาก็คือแพงเท่านั้นแต่ไม่ใช่ปัญหาของครูนะคะครูไปได้ ไกลก็คือค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเยอะ ค่าน้ำไกลถ้ามันไกลค่าที่พักก็ต้องดูด้วยนะคะว่าไปอยู่ที่ไหนเพราะบางที่ครูไปสอนนะค่าที่พักแพงมาก ค่าที่พักแพงค่าน้ำมันมันไปไกลก็ค่าน้ำมันมันก็ อ่าชะลอ ค่าน้ำมันก็แพงตามไปด้วยค่ะ เปิดสัญญาณลืมเปิดสัญญาณไฟนะจ๊ะ โอเค จอดปุ๊บโอเคซ้ายขวาว่างเลี้ยวสวยๆนะคะ เลี้ยวสวยๆเลี้ยวสวยๆใจเย็น มา ซึ่งทีแรกหมุนพวงมาลัยก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะพวงมาลัยจะไขว้มือหมุนไขว้มือแล้วมือพันกันเวลาคืนคืนไม่ค่อยทันเพราะเราเป็นกระบะนะคะกระบะวงเลี้ยวเปิดสัญญาณไฟนะ ปล่อยเบรกนี่มอไซค์จะชนพี่ดูสิ พี่ <laughs> ทำไมจอดตรงนี้ทุกครั้งเลย
เส้น เส้น
อืม
เห็นเส้นสี
เนี่ยเนี่ยรถรถจะชนกันแล้วเนี่ยรถจะชนกันแล้วเนี่ย
เห็นเส้นสีขาวอยู่ตรงนี้
รถจะชนกันแล้วเนี่ยพี่เอาดีๆ พี่ค่อยๆชะลอไม่เออแล้วพี่เบรกทำไมพี่เบรกเบรกจึ๊กเลยเพนบอกให้เปลี่ยนไง เพนบอกให้พี่เปลี่ยน เส้นสีขาวตรงไหนไม่ไม่ไม่พี่วิ่งมาให้ถึงปากซอยแล้วพี่ก็ชะลอ ค่อยๆชะลอด้วยพี่พี่เบรกจึ๊กเลยอ่ะคือมาถึงเบรกเลยถึงเหมือนประมาณว่าฉันไปต่ออีกไม่ได้แล้วนะเขาห้ามไปฉันต้องหยุดแค่นี้เท่านั้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เนี่ยมันจะมีติดปัญหาบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะซึ่งถ้าหัดมาเองอ่ะในความเข้าใจของเราเราฉันต้องทำอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เรื่องเนี่ยเทคนิคต่างๆขึ้นลงขึ้นเนินขึ้นสะพานอะไรเนี้ยพวกเลี้ยวพวกคืนการเลี้ยวการคืนอ่ะได้ ต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็ทำตามที่ครูสอนถึงจะทำได้ เลี้ยวเป็นเบรกเป็นเลี้ยงคลัตช์เป็นคือจบทำอะไรก็ได้ อืม จึ๊บอ่าเนี่ย ไปเรากลับขับไปทางบ้านค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่นก จะเรียนกับครูพี่นกทำได้แบบนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เป็น
พุ่งเลยค่ะ พุ่ง
พุ่งขึ้นสะพานไป
อย่าพุ่ง
อืมแล้วแล้วเราก็กลัวใช่ไหม
เสี่ยง เสี่ยงเอาอันตราย
วัดดวงเอาว่าจะรอดหรือไม่รอด
เล็งเล็งไกลๆมีรถหรือเปล่า ไม่มีรถพุ่งเลยค่ะ
พุ่งเลย
แต่ถ้าเจอมาก็จบค่ะ
อืม
ครูให้เทคนิคดีก็
ค่อย
ใจกล้าแล้ว
ๆอืมเนี่ยพี่นกจะกล้าขับเห็นไหมคะในคลิปนะดูดูลักษณะการขับของ นักเรียนอ่ะก็พอของพี่นกก็จะพอมองออกว่าเนี่ยถ้าไม่มีครูพี่นกกล้าขับไหมกล้าสิขับได้ขนาดนี้ เนี่ย แค่ขับให้เก่งขึ้นกว่านี้ไม่นานเดี๋ยวพี่นกก็จะไปได้ทั่วจังหวัดไปไหนก็ได้ไปต่างจังหวัดก็ได้อ่ะชะลอแล้วความเร็วลงจ้ะ สัญญาณไฟทำไม่ทันก็เออ เนี่ยถ้าพี่เหยียบเบรกก่อนมันจะพุ่งมาเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย มันจะพุ่งมาเพราะพี่เหยียบคลัตช์ช้าค่ะมันจะพุ่งมาก่อน เวลาที่เราเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกมันก็เหมือนจะแบบกระชั้นชิดอะไรเงี้ยปล่อยมือ จ้า ถึงทางแยกอะพี่ให้มันไหลข้ามมาก็ได้พี่เหยียบคลัตช์ตั้งแต่เนิ่นๆพี่อย่ารอข้ามมาแล้วค่อยเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกมันเหมือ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 นกระชั้นชิดน่ะมันเอารถไม่ค่อยอยู่อ่ะ เลี้ยวสวยๆค่ะ ก่อนเลี้ยวทุกครั้งต้องมีการชะลอก่อน ชะลอมากชะลอน้อยก็แล้วแต่ แล้วแต่สภาพถนน ว่ามันโค้งกว้างโค้งแคบซอยกว้างซอยแคบแล้วมาเร็วมาช้า แต่ละครั้งก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ค่อยๆขึ้นค่ะ ไป เลี้ยงคลัตช์ ค่ะ ชะลอลง อืม ชะลอ ชะลอก่อน อย่าไหลมา ข้างหน้าอันตรายเนี่ย โค้งเรามองไม่เห็น เออ เห็นไหม มีรถมาจริงๆ ถ้าเมื่อกี้เราข้ามไปนะคะ เพราะก่อนจะถึงโค้งรถคันนี้ก็มาพอดี อ่ะไป เลี้ยงคลัตช์ด้วย อืม เวลาที่จะเลี้ยวข้ามแยก หมายถึงโค้งเสร็จแล้วก็เลี้ยวตัดโค้งออกมาเนี่ย ให้ระวังนะคะ วิ่งให้ถึงสุดโค้งก่อน แล้วถึงจะข้ามได้ อย่ารีบข้ามตั้งแต่ยังไม่ถึงโค้ง เลี้ยว เขาเรียกอะไร เลี้ยวข้ามแยกตรงทางโค้ง อืม ค่อยๆจอดสวยๆนะคะ อืม จ้ะ อ่ะ ไม่ปล่อยเบรก เออ ไป คือมันเรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อกี้นี้ว่ามันจะไปแล้ว แต่เราไม่ยอมปล่อย ไปเหยียบเหยียบมันไว้ ให้ตกใจตัวเอง <laughs> เออ อืม นี่เรียนวันที่สองแล้วนะคะ ก็คือติดได้ละค่ะ เวลาครูไม่ถ่ายคลิปนะ ทำได้ ก็คือจอดปอออกตัว พอปล่อยคลัตช์มาสั่นสั่นสั่นรถสั่น รถมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เหมือนจะวิ่งอะ ให้เราปล่อยเบรกออก รถมันก็วิ่งได้แล้ว ไม่ต้องใช้คันเร่งรถก็วิ่งได้นะคะ หมายถึงมันก็จะเคลื่อนได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากให้มันขึ้นเร็วๆ เราก็ใช้คันเร่งช่วย เพราะคันเร่งมีไว้เพิ่มความเร็ว เราอยากเร็ว ก็ใช้คันเร่ง ไม่ว่าจะเป็นออกตัวตอนไหนก็ช่างนะคะ ใช้คันเร่งช่วย แต่ถ้าเราอยากแค่ว่าให้มันค่อยๆเคลื่อน ปล่อยคลัตช์อย่างเดียวก็เคลื่อนได้แล้ว ทำไมถึงต้องเรียน เพราะว่าถ้าเรียนแล้วเนี่ยปิดสัญญาณไฟจ้ะ ถ้าเรียนเนี่ยเราจะเป็นไว เราจะใช้เวลาแค่วันสองวัน เราก็สามารถรู้สิ่งนั้นได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยติดคอสะพานเนี่ยติดเนินเนี่ยจอดติดเนินติดสะพานเนี่ยทำยังไงออกตัวยังไงทำยังไงไม่ให้ไหล อืมนะคะไม่ไหลถอยหลังไม่ดับนะคะทำยังไงจอดแล้วไม่ให้มันไหลทำยังไงออกตัวไม่ให้ดับ ถ้าเราไม่เรียน ถึงดูคลิปทำได้ก็อาจจะใช้เวลานาน หรือบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเลยเพราะว่าพื้นฐานไม่ได้พอพื้นฐานไม่ได้ไม่มีการก็คือคนที่จะจอดรถติดเนินติดคอสะพานได้ต้องเลี้ยงคลัตช์เป็นซึ่งเวลาครูสอนครูสอนเลี้ยงคลัตช์ก่อน เลี้ยงคลัตช์ให้เป็นพอเลี้ยงคลัตช์เป็นครูถึงจะสอนติดเนินได้เราถึงจะทำได้นะคะ ถ้าเราหัดเองอาจจะใช้เวลานานมากหรืออาจเป็นปีก็อาจจะยังทำไม่ได้ขับรถมาเป็นปีแล้วก็อาจจะยังทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้ถึงทำได้ก็แบบไม่ไม่ไม่ได้สวยแบบเนี้ยเนี่ยแต่ถ้าเรียน วันเดียวรู้เรื่อง ยังจอดติดเนินเนี่ย ต่อให้ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ วันแรกที่ครูสอนนักเรียนทุกคนก็จะทำได้เลยเพราะมันมี วี ที และอีกอย่างหนึ่งครูอยู่ครูสามารถบอกได้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร มีคนคอยบอกเราในระหว่างที่เราทำไงมันก็จะรู้ว่าอ่ะตรงนี้ผิดนะอ๋อต้องทำแบบนี้แต่ถ้าเราทำเองคนเดียวหรือว่าคนอื่นที่สอนไม่เป็นมาสอนเราเนี่ย มันจะเป็นได้ยาก ยากมาก หรืออาจจะทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำประมาณนั้นนะถ้าหากันเองทำไม่ได้ก็ไม่ได้ทำ เลิกทำอะไรเงี้ยไปขับแบบง่ายๆสวยๆค่ะดีๆค่อยๆ
ใช่ค่ะเวลาที่ ทำไม่เป็นก็คือจะไม่ทำแล้ว
ใช่ถ้าหัดกันเองใช่ไหม
ท้อ ใช่ค่ะ
ทำไม่ได้ก็ไม่ทำเลย
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าทำไปหนึ่งเราก็กลัวด้วย
กลัวกลัว
เออกลัวไม่กล้าทำแล้ว
กลัวไม่ ไม่คุ้ม
เออ กลัวทำแล้วแบบมันจะเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างติดสะพานเงี้ยถ้าทำไม่เป็นเราก็ไม่กล้าแล้วลองครั้งเดียวทำไม่ได้ก็ไม่ไม่กล้าทำอีกแล้ว
ไม่กล้าแล้วแคบแคบด้วย
อืม
แล้วไม่มีครู
เพราะเรากลัวเรากลัวเราไปชนคนอื่นกลัวเราพุ่งชนสะพานตกน้ำไปเราจะทำยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่กลัว
เห็นไหมคะ
ถ้าไม่มีครูก็ไม่มั่นใจ
อ่าแต่ถ้าจ้างครูมาอ่ะรอบแรก ก็รอบแรกก็ทำได้เลยนะเมื่อวานที่พี่ทำอ่ะเนาะ
ค่ะ
อ่ะเอ้ยเอ้ยฉันทำได้นี่นะอ่ะอยากทำอีกใช่ไหม
ใช่
เวลามีครูเนี่ยมันรู้สึกว่าอยากทำอีกอะอยากลองอีกแต่ถ้าเราหัดเองคนเดียวหรือว่าคนอื่นมาสอนเราที่ไม่ใช่ครูสอนเนี่ย พอทำครั้งหนึ่งไม่ได้เราอยากจะไม่อยากทำแล้วอ่ะมันกลัวอย่างเงี้ย นี่คล่องแล้วนะคะไอ้ขึ้นคอสะพานเนี่ยที่ที่พี่นกคิดว่ามันยากจังเลยฉันกลัวกลัวจังเลยครู สะพานขึ้นยังไงอะกะยังไงอะขึ้นยังไงจะไม่ให้มันชนเนี่ยขอบสะพานทำยังไงดีวะเนี่ยอ่ะเราตรงไปเลยนะคะเราไม่เลี้ยวติดคอสะพานละ เราตรงไป ค่อยๆนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหารู้สึกว่ามันยากมากเลยสำหรับเราอะฝึกเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ ถ้าจ้างครูมาสอนก็จะทำได้ไวแค่นั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ปลอดภัย ถ้าจ้างครูไปสอนนะคะ มันจะปลอดภัยที่เราได้แน่ๆเลยคือความปลอดภัย แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่มันถูกจริงๆ ไม่ใช่งูปลาปลาแบบว่าเดาๆเอาอะไรอย่างเงี้ย พอเรางูปลาปลาเดาๆเอาเนี่ย อุบัติเหตุมันก็จะเกิดง่ายค่ะ เพราะเราการขับรถมันอันตรายนะคะ มันยากมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เราก็เป็นได้ค่ะ ครูก็แค่บอกว่ามันยาก ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำไม่ได้ มันยากค่ะ แต่เราทำได้